สวัสดีครับ ก็สามเดือนแล้ว ตลอดเวลาก็ทำงานโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวครับ มาอยู่ประเทศนี้ เราต้องมีการพัฒนาเรื่อยๆครับ ทุกอย่างเป็นการแข่งขัน ทุกอย่างต้องแข่งกับเวลาครับ แล้วก็เพื่อนร่วมงานถือว่าโอเคมากๆนะครับ แล้วก็การทำงานก็แฮปปี้มีความสุขนะครับ ก็ผมว่าดีนะ กับการที่แฮปปี้มีความสุขแบบนี้ แล้วมันทำให้ผมได้มีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆเข้ามาทำให้ผมได้รังสรรค์เมนูอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็มีแผนนะครับ มีแผนที่จะเอ่อเปิดธุรกิจในสวีเดนนะครับผม ก็เป็นได้รับโอกาสจากเจ้านายนะครับ ที่ให้ผมดูแลอีกสาขาหนึ่ง ก็ขอบคุณมากๆครับ ทุกอย่างก็ล้วนอยู่ที่ความตั้งใจของเรานี่แหละ ไม่มีอะไรมาก ผมเองก็เป็นเด็กบ้านนอกคนนึงนะก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้มาถึงขนาดนี้ ถึงยังไงก็ทุกคนทำได้นะฮะ เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ ทุกอย่างฮะไม่มีที่สิ้นสุด ทุกการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราสามารถเรียนรู้ได้เรื่อยๆ ยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่ ก็เหมือนการลับมีด ถ้าเราลับมีดที่ให้มันคมอยู่ตลอดเวลา มันก็เหมือนการหาความรู้ตลอดเวลา ก็จะทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เราสามารถก้าวกระโดดได้ดีมากๆเลยนั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ไงก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณปัญหาที่เจอ แล้วก็ปัญหากับตัวเองนะฮะ ทุกอย่างก็สามารถ enjoy ในงานได้ โฟกัสที่งานให้หนักๆ ทำงานให้หนัก ชีวิตจะได้มีคุณค่ากับการทำงาน แล้วก็ชีวิตจะได้มีความหมายว่าเราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร เราอยู่ไปเพื่ออะไรนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ